เทคนิคการเกี่ยวเพื่อให้ได้ ระยะเวลานานๆลูกเขียดนั้นสามารถอยู่ได้ ระยะเวลาทั้งคืนนะครับหรือไม่งั้นก็อยู่ในระยะสภาพระยะเวลานานๆนะครับก็มีอยู่สามอย่างนะครับอย่างแรกนะครับในการเกี่ยวแล้วก็ ปลาจะกินดีด้วยนะครับมาอย่างแรกก่อนกันก่อนเลยครับอย่างแรกก็คือ การเกี่ยวลูกเขียด ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน การใส่เบ็ดนะครับในลำน้ำเข็กนะครับก็ช่วงนี้นะครับฝน ครึ้มฝนตกนะครับแต่โซนใน บริเวณที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ ฝนไม่ค่อยตกสักเท่าไหร่นักนะครับ จะไปตกอยู่โซนทางด้านบนนะครับทางในป่าอุทยานนะครับแล้วก็น้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้นแต่ก็ขึ้นมาในจำนวนที่ ไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ยังพอที่จะปักเบ็ดได้นะครับโอเคครับก็ วันนี้นะครับก็มีเคล็ดลับดีๆนะครับเกี่ยวกับ การเกี่ยวลูกเหยื่อ ด้วยลูกเขียดนะครับสำหรับการปักเบ็ดนะครับสำหรับการปักเบ็ด นะครับผมมีเทคนิคดีๆสามเทคนิคในการเกี่ยวนะครับการเกี่ยวเหยื่อลูกเขียดมาฝากทุกๆท่านนะครับก็ท่านใดที่รับชมแล้วนะครับสามารถเอาเทคนิคดีๆนี้นะครับไปปรับใช้แล้วก็นำไปปรับเกี่ยว ให้ เพื่อให้ได้ตัวกันลองนำเอาไปทำดูนะครับ เทคนิคการเกี่ยวเพื่อให้ได้ ระยะเวลานานๆลูกเขียดนั้นสามารถอยู่ได้ ระยะเวลาทั้งคืนนะครับหรือไม่งั้นก็อยู่ในระยะสภาพระยะเวลานานๆนะครับก็มีอยู่สามอย่างนะครับอย่างแรกนะครับในการเกี่ยวแล้วก็ ปลาจะกินดีด้วยนะครับมาอย่างแรกก่อนกันก่อนเลยครับอย่างแรกก็คือ การเกี่ยวลูกเขียดนะครับเกี่ยว ทางปลายปากนะครับปากล่างปากบนอันนี้นิ้วผมนะครับนิ้วผมนะครับ ปากล่างขึ้นปากบนนะครับนี่คืออย่างแรกนะครับวิธีแรกนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปให้ได้รับชมไปแล้วนะครับอย่างแรกนะครับเกี่ยวจากปลายล่างปากล่างขึ้นปากบนนะครับโอเคนะครับอย่างแรกนะครับอย่างที่สองก็คืออการเกี่ยวจากทางตูดนะครับเกี่ยวทางตูดนะครับเกี่ยวทางตูดขึ้นกระดองหลังนะครับกระดองกระดองตูดด้านข้างนะครับเราจะเห็นได้ว่า ลูกเขียดเนี่ยถ้าถ้าสภาพที่มันตายแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า ตรงก้นกกมันนะครับจะมีกระดูกอยู่สอง สองเส้นนะครับสองเส้นที่ผ่านจากรูรูทวารรูตูดมันนะครับ เกาะจากรูตูดแล้วก็งัดขึ้นนะครับงัดขึ้นมา เกาะปุ๊บแล้วรีบงัดขึ้นเลยเพื่อให้ ตัวขอเบ็ดนั้นนะครับเข้าระหว่างกลางกระดูกทั้ง สองชิ้นนี้นะครับเข้าระหว่างกลางนี่เลยมันจะไม่หลุดแล้วลูกเขียดนั้นจะมีอิสระในการว่ายนะครับมีอิสระในการว่ายปลาจะฮุบเหยื่อได้ดีนะครับโอเคครับ ต่อมา อย่างที่สามครับอย่างที่สามก็คือ การเกาะ ขานะครับเบสิกเลยพื้นๆเลยนะครับไม่ว่าจะใส่เบ็ดตามกลางนานะครับกลางนาหรือในคลองหรือในแม่น้ำนะครับ หลักๆเลยถ้าคนเพิ่งหัดเกี่ยวเนี่ยส่วนมากเขาจะเกี่ยวบริเวณขานะครับแล้วบริเวณขาเนี่ยก็ ยัง กัดแล้วงับแล้วแม่นบริเวณศพปากด้วยนะครับก็ถือว่าได้ผลอีกนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในอัตราการงับแล้วจะโดนเบ็ดเนี่ยนะครับก็ มีอยู่สามอย่างนะครับมีอยู่สามอย่างที่แนะนำไปนะครับเกี่ยวกับการเกี่ยวลูกเขียดนะครับก็ลองนำเอาไปปรับใช้ดูเดี๋ยวผมจะ มา แนะนำแล้วก็เกี่ยวให้ดูนะครับหลังจากที่อธิบายเสร็จแล้วตอนนี้หลังจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะเกี่ยวให้ดูสามแบบนะครับสามแบบนะครับว่าเกี่ยวแบบไหนเอาแบบชัดเจนเลยนะครับเพื่อทุกๆท่านนะครับได้ดูแล้วก็สามารถนำมาไปปรับใช้แล้วก็จะอธิบายให้แบบละเอียดเลยนะครับโอเคครับอย่างไรก็เดี๋ยวรับชมแบบที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยครับการเกี่ยวจากปากล่างขึ้นปากบนครับ โอเคครับทุกๆท่านครับก็เดี๋ยวมาดูอย่างแรกก่อนนะครับการเกี่ยวจากปากล่างนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันก่อนนะครับว่าเกี่ยวอย่างไรนะครับโอเคจับลูกเขียดให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับเห็นปลายปากแหลมๆไหมครับนี่ เห็นปลายปากแหลมๆนี้นะครับบริเวณตะขอเบ็ดผมนี้นะครับบริเวณนี้เราจะเกี่ยวจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับโอเคนะครับจับลูกเขียดลักษณะนี้ แล้วก็บิดให้มันได้ระยะดีๆนะครับแล้วก็จะทำการเกี่ยวเกี่ยวตรงปลายปากนะครับตรงบริเวณศพปากด้านนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเคครับค่อยๆเกาะ นะครับเกาะแล้วก็ขึ้นมาเลยผ่านมา ทางปากด้านบนตรงนี้ นะครับง่ายๆนะครับเกี่ยวจากด้านล่างขึ้นด้านบนแค่นี้เองนะครับลูกเขียดก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับอยู่ในลักษณะนี้อยู่ในน้ำนะครับนี่ ง่ายๆครับแบบนี้การที่จะให้ลูกเขียดอยู่ในน้ำเราจะไม่ให้อยู่เฉพาะปลายตีนนะครับเราจะให้ลูกเขียดเนี่ยนะครับอยู่กับน้ำบริเวณประมาณครึ่ง ครึ่งลำตัวของเขาหรือบริเวณขาสั้นด้านบนนะครับให้น้ำอยู่บริเวณนี้นะประมาณนี้เลยครับนี่คือรูปแบบที่หนึ่งครับการเกี่ยวจาก ปลายปากนะครับนี่ โอเคครับ นี่ครับลูกเขียดก็จะลอยอยู่แบบนี้ นะครับไม่ตายนะครับวิธีนี้ไม่ตายยังไงก็ไม่ตายแน่นอนนะครับ นี่ครับนอกจากน้ำขึ้นนะครับ โอเคมันอาจจะอ่อนแรงนะครับยังไม่ค่อยดิ้น นะครับโอเคครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาดูอย่างที่สองนะครับแบบที่สองนะครับเกี่ยวกับการเกี่ยวลูกเขียดนะครับเกี่ยวจากตูดนะครับเกี่ยวจากตูดขึ้นอ่ากระดูกเชิงกรานด้านอ่าด้านล่างของตูดนะครับเดี๋ยวมาดูกันโอเคครับเห็นนะครับ นี่จุดนี้นะครับมันจะมีตุ่มๆก็คือรูรูตูดมันนะครับก็เดี๋ยวเราจะเกี่ยวผ่านรูตูดเข้าไป นะครับเห็นอยู่ไหมครับ อ่าโอเคนะครับมันจะมีตุ่มๆสังเกตดูนะครับ มันจะมีตุ่มๆอยู่ เกี่ยวผ่านเข้ารูนะครับ อ่านี่นะครับ ผมจะให้ดูชัดๆเกี่ยวผ่านเข้ารู ฟึบ เกี่ยวเข้าแล้วนะครับแล้วก็งัดขึ้น มันก็จะเข้ากึ่งกลางระหว่างกระดองนั้นพอดี นี่นะครับ งัดขึ้น งัดขึ้นกลางๆนะครับ มันจะมีรอยขีดของมันอยู่ตามลำตัวเห็นไหมครับ รอยขีดสีน้ำตาล งัดขึ้นเลยนะครับเกี่ยวปุ๊บงัดขึ้นไม่ตายนะครับจุดนี้ก็ไม่ตายนะครับนี่ นี่นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือการเกี่ยวจากตูดขึ้นกระโดงตูดนะครับ ในจุดที่ กระดูกนะครับมันมาบรรจบกันตรงตูดนะครับนี่คือแบบที่สองนะครับง่ายๆนะครับ นี่ นี่นะครับลูกเขียดก็จะว่ายเป็นอิสระของมันเลย นะครับไม่ตายนะครับเดี๋ยวมันก็จะลอยตัวมันเองนะครับในลักษณะนี้ นี่ โอเคครับนี่คือการเกี่ยวแบบ วิธีที่สองครับ อีกวิธีหนึ่งวิธีนี้นี่จะกินดีเลยนะครับนี่วิธีนี้ โอเคครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาดูอย่างที่สามกันนะครับว่าเกี่ยวแบบไหนนะครับ อย่างที่สามก็คือการเกี่ยวแบบอ่าเกี่ยวตรงบริเวณขานะครับเกี่ยวบริเวณตรง บริเวณขานะครับลิ้นพันกันขอโทษด้วยนะครับ อ่านี่นะครับจะเป็นขาของเขียดเห็นไหมครับ นี่นะครับจะชัดเจนอยู่ไหม ฟับ โอเค นะครับเราจะเกี่ยวบริเวณขาท่อนอ่าจุดนี้คือขาท่อนล่างอันนี้คือขาท่อนบนที่ต่อจากง่ายๆถ้าเป็นคนก็คือหัวเข่านะครับหัวเข่าแล้วก็ขึ้นมาเราจะเกาะบริเวณตรงนี้นะครับเกาะบริเวณตรง เหนือหัวเข่ามาหน่อยนึงแล้วก็งัดขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวดูกัน ง่ายๆนะครับนี่เป็นพื้นฐานเบสิกเลย นะครับ ดูนะครับ เกาะบริเวณหัวเข่า ปุ๊บ แล้วก็งัดขึ้น นี่เลยนะครับ นี่ บริเวณตรง หัวเข่าเห็นไหมครับแล้วผมก็จะงัดเบ็ดขึ้น นี่ เบ็ดก็จะอยู่ตรงขาตรงนี้นะครับอย่าไปเกี่ยวด้านขาด้านล่างนะครับอย่าไปเกี่ยวขาด้านล่างนะครับ ขาด้านล่างตรงนี้อย่าไปเกี่ยวนะครับให้เกี่ยวขาท่อนบนนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันอยู่ในน้ำมันจะเป็นลักษณะแบบไหน นี่ครับก็เขียดอยู่ในน้ำ ลักษณะการลอยก็จะค่อนข้างที่จะเป็นอิสระเช่นเดียวกันนะครับ นี่ ก็จะดีดได้ดีดน้ำได้ตามปกติ นะครับก็ปล่อยสายให้หย่อนสักนิดนึงนะครับให้ตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะ ดีดน้ำได้นะครับประมาณนี้นะครับอย่าให้ ลอยสูงจนเกินไปนะครับเอาประมาณนี้นะครับ ให้เขาพอได้ถีบน้ำได้นะครับ นี่คือเกี่ยวแบบที่สามนะครับ แบบนี้ก็จะกินดีเหมือนกันนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับ การเกี่ยวนะครับเกี่ยวลูกเขียดสามแบบนะครับสามแบบซึ่ง สามแบบเนี้ยนะครับ นานาและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยรับชมไปแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้หรือว่า ท่านใดนะครับ มีลักษณะการเกี่ยวแบบอื่นนะครับก็สามารถพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับไว้ทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยหรือ การเกี่ยวทั้งสามแบบเนี้ยนะครับ มันไปตรงกับนานาท่านใดที่ใช้เป็นประจำนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับท่านใดที่ยังสงสัยนะครับเกี่ยวกับการเกี่ยวลูกเขียดก็สามารถรีเพย์นะครับแล้วก็ย้อนเข้าไปดูได้นะครับหรือไม่งั้นก็เข้าไปดูในคลิปเก่านะครับของผมดูสามารถเข้าไปดูได้คลิกไปว่าการเกี่ยวลูกเขียดนะครับเกี่ยวอย่างไรไม่ให้ตายนะครับก็จะเจอเลยนะครับของน้าบานออนไลน์ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับถ้าท่านใดนะครับนานาท่านใดหรือท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับมันก่อให้เกิดประโยชน์และก็เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่เข้ามาร่วมรับชมและก็เป็นประโยชน์กับตัวท่านผู้ชมเองนะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับน้ำบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับผมจะพูดตลอดเลยฝากช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับโอเคครับอย่างไรแล้วอย่าลืมนะครับถ้ามันเป็นประโยชน์แชร์ออกไปนะครับถ้าไม่เป็นประโยชน์ดูผ่านถ้าเทคนิคนี้มัน สอดคล้องกับของนานาท่านใดแล้วก็สามารถพูดคุย คอมเมนต์มาได้หรือใครที่มีเทคนิคการเกี่ยวที่ผิดแปลกไปกว่านี้ก็สามารถ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะต้องขอตัวเดี๋ยวจะต้องไปใส่เบ็ดเหลือเบ็ดอีกประมาณสามสิบหลังนะครับวันนี้ถูกบีบด้วยน้ำขึ้นน้ำสูงนะครับไม่สามารถขึ้นเหนือขึ้นไปได้ก็จะหา ปักอยู่แถวแถวเลาะแถวแถวชายคลองแถวแถวบ้านนะครับโอเคครับอย่างไรแล้วก็ฝากช่วยติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวใส่เบ็ดละเดี๋ยวจะกลับเย็นซะนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้น้ำบานออนไลน์ทีวีต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมและนานาทุกๆท่านไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการตกปลาและก็การหาปลาครับบ๊ายบายครับ